สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำโกโก้เย็นหวานน้อยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีโกโก้ ครีมเทียม นมข้นหวาน นมข้นจืด หรือนมสดนั่นเอง กดน้ำร้อนมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ตามด้วยผงโกโก้ สองช้อนชงนะคะ ความเข้มความขมปรับลดได้นะคะ ตามลูกค้าชอบนะคะ ครีมเทียม หนึ่งช้อนครึ่งนะคะ ช้อนที่ตักก็จะเป็นช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ ผงโกโก้แนะนำให้เป็นของทิวลิปนะคะ จะมีสองแบบแบบมาตรฐานและแบบเข้มข้น อ่า และแบบสีเข้มที่ร้านใช้สีเข้มนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ โกโก้หวานน้อยจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เอาเป็นหวานนมข้นแทนนะคะ ตามด้วยนมสดหรือนมข้นจืด ทำง่ายๆค่ะ ทำไม่ยาก เสร็จแล้ว โกโก้เย็นหวานน้อยของเรา จากนั้นเรามาเตรียมน้ำแข็งนะคะ แบบเย็นที่ร้านจะใช้น้ำแข็งก้อนเล็กนะคะ หลอดเล็ก เพื่อที่น้ำหวานของเรา รสชาติจะได้ไม่จืด จะได้ไม่เปลี่ยนนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าใหม่ หรือร้านที่ยังไม่มีสูตรนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย